วันนี้ช่องมนตราพาเพลิน พาพี่น้องเฮามา ชมรายการ ปรับนาของทีมงานของผู้ใหญ่ดำครับ ปรับอยู่สองมื้อแล้วครับ บาง บางงานก็ รู้สึกว่าสิใช้หลายรถ บางงานก็น้อยรถนะครับ รับเฮ็ดให้เบิดครับ ทีมงานของผู้ใหญ่ดำบริการพี่น้องเฮา เอาจนถูกใจครับ จนถูกใจ อันนี้เจ้าของ เอ่อ เจ้าของ นาเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ดินให้ออกเป็นดินโพนสีดำแหน่ว่าซั้น นี่เลยจัดให้ครับ อันนี้เป็นดินโพนนะครับ เป็นดินโพน โกโก้อย่างดีครับ บริการพี่น้องเรา ปรับอยู่นี่สองมื้อแล้วครับ สองมื้อแล้ว ใส่เต็มๆครับ เออ อันนี้เป็นดินสวยๆครับ เป็นดินปลูกของได้เลยนะครับ เอ่อ เพราะว่าช่วงนี้ มันมีโพนใหญ่อยู่หั่นโพนหนึ่งครับ ของนาอยากได้หลายว่าซั่น มีเท่าใดมาใส่ผมให้เบิดนั่นล่ะ ครับ ใส่เต็มๆครับ อืม ขอบคุณหลายๆพี่น้องผู้ใช้บริการทีมงานของผู้ใหญ่ดำครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งครับ ลงไร่ลงนาปรับดินได้ เอ่อ ปรับนาได้ พี่น้องเราก็เอิ้นใช้ครับ นี่ถือว่าเป็นงานที่ บ่ยากบ่ง่ายปานใดดอกครับ ถ้าบ่มีลมก็บ่มีปัญหา ใช้งานสบายสบาย เบิดมื้อนะครับ ถือว่าพี่น้องเรา เอ่อ เป็นกำลังอกกำลังใจทีมงานของผู้ใหญ่ดำก็ ขอบคุณอย่างสูงนะครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องเราได้ เอ่อ อยู่ดีดีมีแรงได้ฮักแพงกันซุคนนะครับ อ่า บางคลิปผมก็อาจสิถ่ายยาวแหน่ บางคลิปก็สิถ่ายสั้นๆ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่น้องที่ช่วย เอ่อ กดติดตาม ช่วยกดแชร์กดไลก์ไป นะครับ ก็ถือว่าพี่น้องเรา ช่วยสนับสนุนส่งเสริมอาชีพถมที่ถมดินทีมงานของผู้ใหญ่ดำครับผม ขอบคุณอย่างสูงครับ